กองกำลังผาเมืองสกัดกั้นกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าจำนวน 4 ล้านเม็ด ในพื้นที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกากองร้อยทหารม้าที่ 1 โดยเฉพาะกิจ ชัยยานุภาพกองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลจำนวน 2 ชุดปฏิบัติการทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกัน และสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติ ให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด 2564 บริเวณบ้านห้วยหก ตำบลเมืองแง อำเภอเวียงแง จังหวัดเชียงใหม่ ได้ตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัยหน่วย จึงแสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจแต่เมื่อคนขับรถดังกล่าวพบเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้จอดรถและวิ่งหลบหนี โดยอาศัยห้วงทัศนวิสัยจำกัด และความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปหนัก วยจึงได้ทำการตรวจสอบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กสีบรอนซ์เทาทะเบียนยน727 เชียงใหม่ คันดังกล่าว บริเวณท้ายกระบะตรวจพบกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน 18 กระสอบ ซึ่งภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า รวมจำนวนประมาณ 4 ล้านเม็ด ต่อมาเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกาพลตรีสาธิตไวนนท์ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมือง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวการตรวจยึดจับกุมยาเสพติดดังกล่าวณหน่วยบัญชาการสกัดกั้น และปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้น และเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือตำบลออนแก้วอำเภอแม่ริม โดยมีพลโทวรเทพบุญยะแม่ทัพภาคที่ 3 ผู้บัญชาหน่วยบัญชาการสกัดกั้น และปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือ เป็นประธาน สรุปผลการสกัดกั้นยาเสพติดในห้วงตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2568 ถึงปัจจุบันหน่วย สามารถสกัดกั้นยาเสพติดได้ 16 ครั้งจับกุมผู้ต้องหาได้ 20 คนตรวจยึดยาบ้าได้ 6,860,865 เม็ด เฮโรอีน 1.04 กิโลกรัม ไอซ์ 245 กิโลกรัม จากการปะทะกับเจ้าหน้าที่จำนวน 4 ครั้งกลุ่มขบวนการเสียชีวิต 1 ราย ซึ่งหากยาเสพติดที่ตรวจยึดได้ดังกล่าวถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานคร จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจจากมูลค่าของยาเสพติดที่จำหน่ายถึง 1,275 ล้านกว่าบาท